หากคุณต้องการใช้งาน RFID Tag ในการผ่านระบบ M-Flow จะต้องทำยังไง ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง วันนี้ผมมีคำตอบครับ สนใจเข้ามาสมัครและติดตั้งที่จุดบริการ M-Flow กัน โดยต้องทำการลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิก M-Flow ก่อน เตรียมเอกสารเพื่อเข้าสมัครให้พร้อม แต่หากท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้ว สามารถแจ้งเบอร์โทร ชื่อหรือทะเบียนรถที่ได้ลงทะเบียน M-Flow ได้เลยครับ เจ้าหน้าที่ออกป้ายเครื่องหมายให้เรา ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้น จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเช็คความเข้มของฟิล์มกรองแสง ตำแหน่ง รวมถึงองศาในการติดตั้ง และจะมีการทดสอบเพื่อความแม่นยำในการอ่านค่าอีกด้วยครับ ใช้เวลาไม่นานก็เรียบร้อย อย่าลืมเข้ามาสมัครและก็ติดตั้งกันนะครับ